ถูกต้องสำคัญมาก
ถ้าออกดี
ที่สำคัญนะ หนึ่ง A B C เนี่ย สิบห้าอ่ะสิบห้ากระเป๋านี่คือของเรา และไอ A B C นี่คือคนในครอบครัวของเรา เราบอกว่า โบนัสข้อที่สี่ all sale เนี่ย คุณสร้างซ้ายหนึ่งคนขวาหนึ่งคน ถ้าคนสองคนนี้คือคนในครอบครัวของคุณ ต่อให้สองคนนี้ไม่ทำคุณก็ทำใช่หรือไม่ เพราะมันคือของคุณอยู่ดี แต่ถ้า A B C เป็นคนอื่น คนอื่นไม่ทำเราไปทำให้เขาก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร ก็เหมือนพี่วิเชียรน่ะ ซ้ายเมียขวาลูก สร้างเมียกับสร้างลูก เอาคนอื่นไปวางไว้ใต้เมียกับใต้ลูก ทุกคะแนนขึ้นมามันผ่านเมียผ่านลูก แต่คนเบิกคือใคร พี่วิเชียร เบิกของลูก เบิกของเมียเข้าของตัวเองด้วย เห็นไหมฮะ ได้หลายเด้ง อันนี้เขาเรียกว่า trio family การวางผังให้กับครอบครัว
อะไรอ่ะ
เพราะคุณปั้น คือยังไงคุณก็ต้องปั้นคนที่คุณรัก คนคนในครอบครัวของคุณอยู่แล้ว
แต่ถ้าเล่นเน็ตเขามีก็ดีนะหนูเห็นเขาทำ
ต่อให้คนในครอบครัวคุณเขาอาจจะยังไม่ทำณตอนนี้ แต่วันข้างหน้าเขาอาจจะทำก็ได้ แต่คุณปั้นเขาให้เป็น emerald ซ้ายหนึ่งคนขวาหนึ่งคนนะคุณเป็น diamond นะ แล้วคุณรับ all sale สองเปอร์เซ็นต์นะ
อันนี้คืออะไร คอมเมนต์
ระหว่างปั้นคนอื่นกับปั้นทุกคนในครอบครัวตัวเองคุณว่าอยากปั้นใครล่ะ
แชทแชร์ คอมเมนต์
ครอบครัว
ใช่
บวกเลยคืออะไร
ก็รวยทั้งครอบครัวดีกว่า
เพิ่มพูน
ยิ่งกว่าวางแผนประกันชีวิตซะอีก
นี่นี่คือแชร์
จับคนอื่นมาเป็นครอบครัวตัวเองได้เลย
<laughs> อันนั้นต้องดูเป็นเคส by เคส <laughs> ไม่เอาเหมือนน้องเบียร์นะ
มีบันทึกไฮไลท์เห็นไหม
<laughs> กดหัวใจไม่ได้แปลว่ารักนะผมผมชื่นชมคุณ
ช็อต
<laughs> อย่าคิดว่าผมรักนะ นะฮะ
โอเคฉันถามอีกข้อหนึ่ง
โอเค ครับแม่
ทุกวันนี้นะคะที่ คน upline นะคะที่รายได้นะคะที่หนึ่งแสน
ครับ ครับ
ฮะ
หรือว่าสองสามแสนอย่างนี้
เมื่อก่อนก็คิดว่า
ครับ
รายได้ที่
คุยกับ ชาว
มากที่สุดเป็นช่องช่องไหน
ตัวลูกคุยกับยายไม่รู้เรื่องก็เลยไม่ไม่ไหว
สอง โบนัสข้อสอง
มีนะหนูมาจีบอะแต่ไม่เอากลัวยายกับหลานคุยกัน
ไบนารี่ไง
binary
ไม่รู้เรื่อง
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
นั่นแค่ มีความคิดแบบ
จ่ายเอา
เร็วเพราะโบนัสข้อที่สองมารับรายวัน
โบราณ ลูกเจ๊ออยจะไปย่าคุณย่าคุณยาย
แนะนำ ไม่ถ้าไม่มีคุณก็ไม่ได้ไม่ใช่หรอ
อ้าว
อะไร
ถ้าไม่มีถ้าไม่ขอขออนุญาตตอบ
ครับอ่ะพี่วิลลี่
แชร์ไปไหนได้ปะเนี่ย
ค่ะถ้าถ้าถ้าไม่มีคนไม่แนะนำรายได้ข้อที่
อ๋อลองแชร์ไปเฟซ
ถูกต้องไหมคะ
อนาคต
ต้องได้ใช่ต้องได้ได้ที่ต้องมีคุณเข้ามาโอเคอันนี้เห็นด้วยอันนี้ถูกต้องแล้วแต่ว่าทุกวันที่เขาว่า
ใช่ ถูก เพราะอะไร
upline อ่ะ
ถูกต้อง
ที่
วันนี้สิ่งที่แม่มองสิ่งที่แม่มองว่า
มากกว่า
ถ้าอนาคตข้างหน้า ไม่ได้แนะนำใครละ แสดงว่าโบนัสข้อที่สองไม่เกิดละ
ใช่
แต่คำถามคนเหล่านั้นหยุดใช้มือถือไหม
ไม่หยุด
หยุดกินข้าวไหม
ไม่หยุด
ไม่หยุด
กินอ่ะ
ยังต้องกิน ยังต้องต้องต่อโปร ยังต้องทำพรบนั่นคือโบนัสข้อที่สาม ที่มันจะต้องเกิดอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นวันนี้ ผมต้องบอกว่าจากแค่เราหนึ่งคนวันนี้เอาแค่สักสิบคนก็พอ
ไข่ไข่ตรงนี้
ใช่เอาสิบคน
เป็นเป็นตรงนี้ อย่างเช่นน้องอยู่เวลานี้อยู่ไต้หวันนะคะหรือว่าอยู่ประเทศต่างๆไม่ได้อยู่เมืองไทยนะคะ
ครับ ครับ ที่มันจะไปเชื่อมอะไรก็ได้
พี่สูเจอ
เอา
ถูก
ถ้าสมมติว่า ห้าร้อยคนใหญ่ แต่ก็ไม่
ครับ
อะไร
นะฮะสิ่งที่สำคัญคือ วันนี้ สิ่งที่เราขยายอย่าลืมว่าเราสิ่งที่เราขยายเราขยายสิ่งที่เหมือนกับที่มาร์คซักเคอร์เบิร์กขยายแพลตฟอร์ม
เออ
เหมือนที่นะรายได้หลักอยู่ที่การขยายทุกวันทุกเที่ยงคืนนั่นคือรายได้ที่มันจะไม่ รายได้แบบทั้งรายวินาทีทั้งรายวันเลย นะครับ เรามี Big Data เยอะ เพราะฉะนั้นตรงนี้การอย่างวันนี้แม่บอกว่าที่มันจะไปขยายไปต่างประเทศมันจะเอาอะไรเป็นหัวเจาะอันแรกถ้าเขาเข้าใจ แพลตฟอร์ม ในการเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์แพลตฟอร์มเขาจะเน้นการขยาย Big Data ก่อน เมื่อเขามี Big Data อย่างวันนี้
อย่างเช่นเราเราไปคุยกับร้านขาย
ครับ
ค้าขาย
ร้านค้าใช่ครับเฮ้ยร้านค้าของคุณวันนี้คุณจ่ายผ่านเป๋าตัง
น้องน้องอยู่ไต้หวันยังไงคะ ไปแล้วเวลานี้ใครอยู่ก็มีแสงกว่าตัว
เราอ่ะ
ไม่อยู่นะ
นั่นคือโอกาสที่เราจะขยายให้กับคนที่อยู่ที่นั่นได้
ฮะ เกาหลีใช่ไหมคนไทยของเรื่องอะไรเกาหลี
ครับ ครับ
ไปแต่ละร้านค้าก่อนแล้วว่าคุยกับคุณ แต่ไม่มีเงิน
ครับ
ใช้ ที่ใช้อะไรเราบอกใช้ระบบก็ได้
ขายระบบ
เดือนละสองร้อยสิบสามบาทใช่ไหมเขาแค่นำเข้ามา
ใช่ เออแชร์ไป
ครับ
เขาก็ยังทำได้
ใน ที่ ตอนนี้
ครับอย่างวันนี้
เหมือนกันกับ TikTok
คนที่ไม่ไปขยาย Big Data
แต่นี่
บางคนอาจจะมีร้านค้าบางคนอาจจะไม่มีร้านค้าคนที่มีร้านค้าก็เอาร้านเขาเข้ามาวางไว้มาวางไว้ จาก คนไทยที่อยู่ไต้หวันจากหนึ่งคนเป็นสิบคนเป็นร้อยคนเอาเริ่มกลายเป็น
นี่ไงพี่สุจัน
community ละ เริ่มมาซื้อกินซื้อใช้จ่ายผ่านระบบอ่ะมันก็เหมือนกับก็จะเหมือนกับเหมือนกับที่เนี่ยเฮ้ยเรากินข้าวเราจ่ายผ่านระบบสมาชิกก็จะทั้งได้กินข้าวและได้เงินคืนด้วย
ขอขอเสริมนิดนึงจริงๆอ่ะ
เดี๋ยวมาดูเขาเขาทำอะไรเขาทำอะไรคลิป
เอ่อ
เข้าเลย
มาดูคลิปเขาว่าทำอะไร
เข้าได้หมดเลย
ฟังนะไต้หวันก็ยังเข้าได้อยู่
ใช่ไอ้อย่างวันเนี้ยขายน้ำเต้าหู้ใช่ไหมฮะคุณแม่ขายน้ำเต้าหู้อ่ะ
คลิปช็อตของเขา
ลูกค้าขายน้ำเต้าหู้ถามว่าคนที่มาซื้อน้ำเต้าหู้ใช้มือถือไหม
อ๋อ
ใช้
ใช่
กับบอล
ติดเลยโปรเน็ตไม่อั้นโทรไม่อั้นพันสี่ร้อยเก้าสิบคำถามที่มาซื้ออ่ะนอกจาก
เออ
อยาก ได้ขายเบอร์ด้วย
ได้เยอะ
ถ้าผู้ประหยัดค่าโทรศัพท์
พาเข้ามาที่นี่ดีกว่า
可以让他们
คือเราไม่ได้บอกว่าระบบไหนไง
นะครับ ตามเลยเน็ตไม่อั้นโทรไม่อั้นประหยัดได้เงินคืน
เราเข้ามา ห้า
สแกนบาร์โค้ด ร้านตัวเอง
ใช่แล้วเอาร้านตัวเองเข้าสู่ระบบ ไอ ที เอส อ้าวจ่ายผ่านเป๋าตังค์คุณจ่ายผ่านธนาคารได้แค่จ่ายแล้วก็ได้น้ำเต้าหู้แต่จ่ายผ่าน ไอ ที เอส ได้น้ำเต้าหู้และได้ตังค์คืนด้วย
ลิขสิทธิ์ของ Top Up to Rich จะตั้งขึ้น
ใช่
ไอ ที เอส
คิว อาร์
สร้างความสงสัย
คิว อาร์
คิว อาร์ คิว อาร์ ไปเลยตรงๆ
คุณอยากรู้ไหมว่าจ่ายจ่ายผ่านระบบแล้วได้เงินยังไงมาเดี๋ยวฉันพามาดู
สุดยอดเลยอ่ะไม่ต้องพูดเลย
ไม่ต้องพูดเยอะเลย
ทิ้งทิ้งไลน์ไว้ครับเดี๋ยวเสาร์นี้จะ
ใช่เดี๋ยวเนี่ยมี
ทุกวันนี้บอกว่าสแกนยาวแล้วก็ไม่ได้ตังค์แต่ว่าสแกนจาก Top Up to Rich นะ
คุณจะได้ตังค์ด้วยนะ
ก็คุณจะได้ตังค์แล้วได้ได้กิจการ
เออ ได้สมาชิกด้วยได้เครือข่ายด้วย
ได้กิจการด้วย
ถูกเขาได้กินน้ำเต้าหู้ได้โตประหยัด
ตรงข้ามตรงข้ามเป็นโรงเรียนด้วย
ผมก็ต้องให้เขาสแกนจ่าย ในของ ในแอปพลิเคชันเหรอ
แอปพลิเคชัน
ใช่ครับเราจะมี คิว อาร์ code ที่จ่ายผ่าน
ที่ก็มาแบบว่าสแกนจ่ายสแกนจ่ายลูกค้า ก็ไม่พกตังค์
ถูกต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทุกวันนี้เราไม่ใช้เงินสดแล้วเราสแกนจ่ายอย่างเดียว
ตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่มีจ่ายเลย
แล้วดิฉันก็กำลังคิดอยู่นะดิฉันจะเจ็ดใบคิวได้ไหมเนี่ย
เนี่ย ได้หมดเลยแม่มันคือธุรกิจของเราอยู่ที่เรา
เลย ตังค์ของเราเลย
เอาว่าจะ
ออกแบบ
อะไรคะแบบโปรประหยัดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทต่อปีอย่างนี้ไหม
ใช่พันสี่ร้อยเก้าสิบต่อปี
รายปีประหยัด
ต่อปี
ถ้าหมดปีก็ต้องมาต่อใหม่
อ๋อนี่ฉันพูดถึงสิบกัน
ประหยัดดีมีประหยัดดีมีเงินคืนด้วยมันคืออะไรวะแต่ประหยัดพอเข้าใจนะแต่ได้เงินคืนมันคืออะไรวะ
เรา
มันมีด้วยเหรอวะ
เออมีด้วยเหรอเออนั่นแหละ อยากรู้ไหมคะมาที่นี่ค่ะ
ใบ ใบบิวอ่ะจะให้เด็กๆอ่ะเด็กๆที่เด็กๆอืม
แจกใบปลิวไปแจกใบปลิวไปแจกน้ำปั่นไป ก็เหมือนที่เราทำธุรกิจทั่วไปอ่ะแต่การทำธุรกิจแบบนั้นคุณทำคนเดียวนะ
แต่ผู้ต่างชาติจะมีปัญหา
แต่ถ้าได้คุณทำมีซ้ายหนึ่งคนมีขวาหนึ่งคนที่เข้าใจแล้วขยาย
ปัญหา ฉันคุณทำ
passive เลยนะเฮีย
ไม่มี
ชีวิต passive เลยนะครับ
ไม่มีใบวกเขามีทำทำงานไม่ได้
ส่ง
นั่นแหละครับ
แล้วก็ค่อยเติมทีละเติมทีละข้างเติมทีละข้างเติมทีละข้าง
对呀，你就是放这个，你要这边印出来，对不对？你是印出来的，
เราออกแบบเราได้เลย
这个钱。
เราคือเจ้าของธุรกิจแล้ว
嗯
我的店，
ถนัดแบบไหนอ่ะ
อ๋อ
是我的店，
我们是 Excel，
是我的店呢。
哦，我我做什么我就做
เฮียมีคำถามไหมครับ
还有
ไม่มีแล้วเนาะ
啊，
เอ็กแอล อะไรเฮีย
ไปจันทร์หรือเปล่าจันทบุรี
เป็นเอ็ก แอล เลยอ่ะ
我看到在外卖的时候啊，我有把它印出来啊，
เนี่ยเดี๋ยวรถมา
แต่ว่าถ้าสมมติว่าคุณซื้อไม่มีทำได้ไม่ได้ใช่ไหมเขาต้องเข้าสมาชิกก่อน
我到时候帮你们看怎么怎么怎么
ถูกต้องมันก็เหมือนเราเดินเข้าร้านเซเว่นแหละครับ
คนไหน
แม่วันนี้แม่แม่เข้าเซเว่นถ้าแม่ไม่เป็นสมาชิกเขาจะให้ส่วนลดแม่ไหมล่ะ
แสดงว่า
ก็ไม่ให้
ไปไป
ที่สำคัญนะเดินเข้าเซเว่นเนี่ยจ่ายผ่านแอปธนาคารไม่ได้ด้วยนะ เขาไม่ให้จ่ายด้วยนะ คุณต้องมี True Wallet นะ
这边
เออ ผมเลยแบบ
我
นี่อย่างวะ
我这边有五百八
ไปไป
块块
ปล่อย
ก็มีคำถามไหมคะถามแล้ว
อะไรเนี่ยปล่อย
เรา มีคำถามก็หมายความว่าความประสบกัน
พักเองเหรอ เออเขาจะบอกได้ว่าของข่อยไม่
在在
ถ้าเข้าใจตรงนี้มันจะต่อยอดช่วยเหลือคนได้เยอะมาก
我要把这提出来的话，我要把
มีแต่อะไรนะเดี๋ยวจะดูไม่หมายถึงว่าอันนั้น user ตัวเองเหรอสาม ย้าย user นี่สองพันสองสาม
ขายน้ำเต้าหู้อยู่ไหนครับเนี่ย
来来来。
พัน สามพันวิว
ไม่ใช่พี่คนที่มาวันนั้นไหม
ใช่
เราเคยเคยคุยกันแล้วใช่ไหมผมก็เอ๊ะเหมือนคุ้นๆเหมือนเคยเจอกับเฮียมาก่อนแล้ว
อ่าหนึ่งจุดหนึ่งพันสามพันวิว สองพันวิว เนี่ยสามพันวิว
คือเขาบอกว่ามีรถใหม่ว่าผมก็คิดว่าเกนั่นนะ
สี่พันวิว
ใช่ไหม
สองพันวิวไม่ได้ลงเลย
เขาไปส่งมา
แล้วก็
ใช่ใช่แบบเฮ้ยทำไมคุ้นคุ้นขายน้ำเต้าหู้อะไรเนี่ยนั่นแหละนั่นแหละ
นะ เยอะวิวส่วนเยอะเนี่ยสองพันวิวสามพันวิว
นั่นแหละ ผมอยู่บางพีครับอยู่บางพี
สองพันห้าสองพันวิวนะ
ไม่เฮียเคยมาแล้วครั้งหนึ่ง
อันนี้ก็สามพันวิวอันนี้ก็สองพันวิว สามพัน
ก็ว่าอยู่คุ้นคุ้น
หกเดือนที่แล้ว
สองพัน
ใช่ไหมประมาณนั้นประมาณนั้น
พันวิว มีแต่หลักพันอัพอย่างเงี้ยเมื่อก่อนก็ไม่ได้ลงอันนี้ดูดิสองพันเหมือนกัน ไม่ได้ลงหรอกนี้
อ่าอันนั้นโบนัสข้อที่สาม
ปุ้ยปุ้ยเลย
สิบห้าบาทนี้สองร้อยสิบสามบาท
โบนัสที่สอง
เยอะอันเนี้ย
โบนัสข้อสองโบนัสข้อสอง
แล้วคนติดตามรู้สึกเดินดู
เอ้
หนูเพิ่งลงนะไม่ถึงไม่ถึงเดือน
ครับ แต่ส่วนห้าอาร์
ร้อยแปด
วี
จากที่ไม่มีใครเลยร้อยแปดสิบ
มีร้อยอาร์วี
เพิ่งมาลงนะอันนี้เพิ่งมาลง
ให้ คูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
แล้วก็นานๆลงทีด้วยไม่ได้ลงบ่อย
คูณยี่สิบยี่สิบบาท
แต่มีคนติดตามกลับมาเยอะหนูยัง
อ่าได้องค์กรอย่างได้องค์กรอาม่าอ่าของแม่มีสองพันห้าร้อยคนอย่างเงี้ยแค่รักษาสิทธิ์มาก็ห้าพันแล้ว
ต้องไลฟ์หาชั่วโมงจะ
ไม่ต้องไม่ต้องขยายองค์กรก็มีโบนัสเข้ามาแล้ว
ใช่ความรู้ดูบรรยากาศก็นั่งไปคุยไป
นะครับและที่สำคัญเอาอย่างนี้
ตัวเองก็สลับ ที่บุญสงฆ์เนี่ยถ่ายอ่ะคฤหาสน์ ถ่ายตามจุดนั้นจุดนี้ตามเดิน เราก็จะใส่ความตรงนี้เรามี สักสามนาทีเบอร์
ครับ สาม อ่าไอ้สองร้อยสิบสามข้อสอง
เนี่ยแม่
ส่วนข้อสามเนี่ยห้าคะแนน
แม่เดินแม่แกใส่เสื้อ ไอ ที เอส มาตั้งแต่หน้าประตูเลย
อาม่าทำบุญยี่สิบบาทก็ห้า ห้าคะแนนแล้วเอาคิดง่ายๆตอนนี้จากเราหนึ่งคนขยายสิบคนเนี่ยไม่ต้องถึงร้อยล้านคนหรอกเอาแค่สักล้านคนพอแล้วล้านคนได้แค่ทำบุญยี่สิบบาทพอ เดือนละยี่สิบบาทมีห้า อาร์ วี ถ้าห้า อาร์ วี คูณด้วยสิบเปอร์เซ็นต์
ช่วงที่กลับมา
ไม่ไม่กระเป๋าเดียวรักษากระเป๋าเดียวห้า
อ๋ออยู่ที่ว่าม้าจะดูกระเป๋าไหน
ใช่ รักษากระเป๋าเดียวกระเป๋าแรก ใช่ครับ ครับ ไม่ต้องทั้งหมด นะครับ ถ้าไม่มี อ่า มาม่ามีคนล้านคนเนี่ยอย่างแค่ทำบุญยี่สิบบาทมันมีห้าคะแนน ห้าคะแนนคูณสิบเปอร์เซ็นต์คือห้าสิบตังค์ใช่ไหมล้านคนห้าสิบตังค์ก็ห้าแสนแล้วนะ เดือนเดือนละห้าแสนแต่ม้าทำบุญแค่ยี่สิบบาทนะ แต่ม้าได้ห้าแสนนะเออ
หนึ่งหมื่นคูณ
อืม ถูก นั่นแหละนั่นคือ Big Data ในอนาคต ก็เหมือนผมที่ผมเคยถามเฮียไว้วันนั้นอ่ะ
我我为什么
วันนี้เฮียขายน้ำเต้าหู้ ถามว่าขายอยู่แถวอุดมสุขอ่ะคนที่เชียงใหม่มันจะมาซื้อน้ำเต้าหู้เราไหมมันก็ไม่มา แต่ด้วยระบบเนี้ย
ช่องซีนี่ก็ยังไม่ไปซื้อหรอก เข้าเชียงใหม่แล้ว
<laughs> แต่ว่าเชียงใหม่ช่วงนั้นสิผมก็ไม่ไปอุดมสุขเลยปากซอยก็มี
แค่เรา
แต่วันนี้ถ้าคนซื้อน้ำเต้าหู้อยู่เชียงใหม่แต่เงินเข้ากระเป๋าเฮียด้วยล่ะ มันโคตรดีเลยนะผ่านระบบของเรา
ต้องมีระบบต้องตั้งเลยนะอย่างเช่นซื้อห้าสิบบาทได้
อันนั้นเราตั้งเองได้เรากำหนดเองได้ นะน้ำเต้าหู้ถุงหนึ่งสิบบาทอะไรอย่างเงี้ยนะสมมติถ้าสมาชิกจ่ายผ่านระบบ ไอ ที เอส จะได้กี่เปอร์เซ็นต์นะหนึ่งเปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์อันนี้เราอยู่ที่เฮียกำหนด เฮียเป็นคนกำหนด ไม่ใช่บริษัท อยู่ที่เราเลย นะฮะ ว่ากันไป นะฮะ
คนมาซื้อ
นะฮะ
สิบครั้งเออก็ได้กี่ปีหนึ่งครั้ง
ก็อย่างอันนั้นคือโปรโมชั่นที่ทางร้านจัดแต่ถ้าอย่างวันนี้อาจจะน้ำเต้าหู้น้ำเต้าหู้ถุงหนึ่งสิบบาท สิบหรือแปด สิบบาทต้นทุนอาจห้าบาท สมมติต้นทุนห้าบาทแสดงว่ากำไรห้าบาทเราอาจจะหากำไรมาแค่บาทหนึ่ง แทนจากเมื่อก่อน เราได้กำไรห้าบาทเราอาจจะเหลือกำไรสี่บาทอีกบาทหนึ่งมาให้กับระบบที่เอาไปใช่ ประมาณนี้นะฮะถูก นั่นแหละ นะแล้วคนเหล่านั้นที่เขาสมาชิกมาซื้อกินมาซื้อใช้ นะเขามาเป็นลูกค้าเราแล้วเขาเห็นโอกาสเขาเข้ามาฟังเขามาช่วยเราขยายเขาจะไม่ใช่แค่ลูกค้าเรานะเขาคือ partner เราแล้วทีนี้ เขาคือองค์กรแล้ว นั่นแหละครับ
ล่าสุดหนูว่าที่ได้ทดลองนะคะ
ครับ
ที่ทุกๆเดือนนะเรามีเรามีกลุ่มนะคะเข้าไปเสร็จไป
ครับ อืม ครับ
然后那มีเหมือนกันวันนี้
ทำยังไงเอ่ย
อย่างเช่น อย่างเช่นถ้าถ้าสมมติว่า ขอเป็นของคุณแล้วก็
ครับ ครับ อือฮึ คือเราไปบริจาค
อันนี้ไปเพิ่มทุนนะคะ
อือฮึ
หนึ่งซีได้ประมาณหนึ่งล้านหนึ่งสาม เป็นไปได้
ครับ
มันเป็นสถาบัน
ครับ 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 ทำได้ทำได้ เพราะฉะนั้นคือเราต้องคืออย่างเราเป็นฝ่ายเขาเรียกตัวเชื่อมแล้วกันเนาะถ้าเราเข้าใจแล้วเนี่ย เราไปอธิบายให้เขาเข้าใจแล้วเนี่ย ใช่ ถูก นั่นแหละครับ มันมันต่อยอดได้
เปิดทุกวัน
เปิดทุกวันนะที่นี่เปิดทุกวันแต่ถ้าถ้าประธานก็จะเป็นเฉพาะเสาร์กับอาทิตย์ครับที่จะขึ้นมาพูดแบบนี้
อ๋อ
วันธรรมดาก็จะอยู่ข้างล่างครับเฮีย คุยกันอยู่ข้างล่าง
เพราะสมมติว่าจะหยุดวันจันทร์
ครับได้หมดเลยได้หมดเลยถ้าพาคนมาแล้วก็ อ่าติดต่อ upline ว่าเอ้ยวันนี้สะดวกเดี๋ยวจะมีคนเข้าไป upline ก็จะมาช่วยดูแลอย่างติดต่อพี่บิลลี่ติดต่อมาม่าอย่างเงี้ยมาม่าอยู่ทางไกลไม่ได้เข้ามา พี่ก็จะติดต่อมาที่ผมซึ่งผมก็จะมาที่นี่เป็นประจำอยู่ละก็จะช่วยดูแลดูแลคนให้ได้ ใช่เห็นไหมเฮียไม่ได้ทำงานคนเดียวแล้ว
มาใช่ไหม ไม่ใช่วันจันทร์หรือว่าวันไหน
ใช่ ใช่ครับมาเติมวันนี้มาได้สามสิบเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวมาใหม่ได้สี่สิบได้ห้าสิบ
ตอนตอนนั้นน่ะคือบอกตรงๆคือพาน้องสาวนั้นมาเขาไม่เคยมา
ครับ อืมครับ
แล้วก็ขับรถมาส่ง
ครับ
เขาบอกว่ามีรถใหม่แต่ว่าเหมือนที่ที่ประธานบอกว่า
ครับ
รถใหม่ทำไมต้องเติมน้ำมัน
อือฮึ
บอกมีที่ไหน ก็เลยว่า
<laughs> นั่นแหละครับมันไม่เคยได้ยินไง
ไม่ได้ยิน
ไม่เคยได้ยิน
เขาบอกมีรถมาผมก็แต่ทำไม
ครับ
จะมาท้วง
อือฮึ
คือในในการตอนนั้นความคิดอ่ะ ถ้าสมมติเราจะซื้อรถ ผมไม่มาที่ ไหนตรง
ครับ
ทำไมผมสงสัยนานแล้วครับ
ไม่เชื่อว่า
ครับ
ทำไมถึง
ถ้าสมมติเรา
ชื่อซุนเจินกับ
อ่ากริดครับกริด
ซุนหลี่
กริดครับ
มาจากตรงไหน
ติด เอ่อคุณคุณติดจะซื้อรถ
ครับ
ผมก็ต้องไป
ไปโชว์รูม
โชว์รูม
อ่า ถูกที่เรารู้จัก อืมแต่นี่อะไรวะแปล
เพราะว่า มันชื่อชื่อนี้มันจริงๆมันต้อง
ถ้าผมบอกติดมันไม่
ต้องจีนจีนปะจริงๆแต้จิ๋ว
จริงหรือเปล่า
เออ
ถูก
ผมมาหา
ถูก
ซูน่า
นั่นแหละ
อาจจะเอาเอ๊ะเรา
ถูกต้องครับ นั่นแหละเพราะฉะนั้น
ก็เลยมีชื่อเขามากับเขา
ครับอืม
อืม
คือตรงๆเลยว่า
看的，然后我要去厕所，胃好痛。
ซูหนี่ว์เข้าไปให้อย่างเงี้ย
อืม
แต่ว่า ก็เลยพอดีมาอยู่ที่นี่บอสก็เป็นคุณซู
อ๋อบอสกับคุณซูเหรอ
ใช่ ก็เลยได้กลายเป็นซูด้วย
เพราะฉะนั้นนั่นแหละครับเฮียมัน
ไม่ไม่ได้เป็นญาติครับ
มันก็ มันเริ่มจากคือเขาต้องเข้าใจ
เอ่อรู้จักกันที่
ใช่
ที่คอนโด เพราะว่าผมรู้จักเขาตั้งแต่ผมกินปาท่องโก๋กับปาท่องโก๋เขาอะ
เราจะมีแรงทำถึงเมื่อไหร่
ตั้งแต่แรกๆแล้วก็จนตอนเนี้ยเขาขยาย ขายดีมาก
ไม่มีเงินแล้ว
ขายจนรวย
คนไหน
ก็สามีภรรยา เขา เคยมารอบหนึ่งเมื่อหกเดือนที่แล้ว จะมาดูรถแต่ว่า
แปะโปรโมชั่นมือถือแปะรถยนต์ไฟฟ้า
มาแล้วมาแล้วไม่เห็น
แปะได้หลายอย่างเลย
ก็เลยเว้นว่างไปจนวันหนึ่งมาไป
รูปรถยนต์เราก็มี
เลยรอบนี้ก็เลยมา
สงสัย
ทีแรกก็จะมาดูรถอีก ทีแรกก็จะมาดูรถอีกอะไรอย่างเงี้ย ก็เลย มาวางแผน ตั้งใจ
นี่ไงสาวน้อยผู้รับมรดก โตขึ้นรวยเลย
แล้วเปิดรหัส
สร้างให้เรียบร้อย คือเราเราก็อยากสร้างธุรกิจสร้างมรดกไว้ให้กับลูกเรา
มองมา
ธุรกิจเราเนี่ย ตรงนี้เราขายได้
เขาสนใจแน่นอน เขาบอกว่า ก็บอกว่า
เดี๋ยวเขาจะปิดเรื่องนี้
ก็ไปเอาใบ มีไหม มีก็เนี่ยก็มา มาเปิดรหัส
เขาใช้เดือนละพัน
อ่านี่นะคะก็เป็นหุ้นส่วนที่มาจากไต้หวันเนาะ แล้วท่านก็สนใจกับการมาใช้โครงการดีๆของ ไอ ที เอส อืมกับ ไอ ที เอส ท่านก็เลยมีการซักถามเนาะท่านก็มาที่นี่สองครั้งแล้วแรกก็มาจากเอ่อ เอ่อมาดูรถยนต์นะคะ ครั้งนี้ก็มาด้วยการสนใจแผนธุรกิจ เพราะว่ากับการที่นี่นะคะมันเป็นการทำงานง่ายมากๆนะคะ แล้วก็เป็นการ ไม่ได้ใช้ทุนเยอะอะไรนะ เป็นการใช้ทุนแค่หลักพันหลักหมื่นก็สามารถเข้าร่วมกับบริษัทเราได้นะคะ ซึ่งนี่ก็เป็นสถานที่เนาะที่อยากให้ทุกคนได้เห็นภาพนะคะ นี่ก็คือเป็นสถานที่นี่คือออฟฟิศนะคะ เป็นห้องประชุมนะคะของของบริษัทของเราก็นะคะ สวยหรูนะสวยหรูแบบนี้เลยเนาะอ่าแต่อันนี้เป็นการ meeting นะคะ meeting เฉพาะคนที่สนใจเนาะคนด้านล่างก็มีนะออฟฟิศด้านล่างก็มี อันนี้ก็คือท่านสนใจท่านมาจาก อ่าไต้หวันเนาะ
ไม่ได้เลย
อ่า ท่านก็บอกว่าที่นี่น่ะเหมาะมาก มันง่ายกว่าท่านขายปาท่องโก๋อีกนะคะ
ไปไม่ได้
ท่านขายปาท่องโก๋นี่มันต้อง อ่า ถึงจะขายดีขยายออกไปเรื่อยๆ ก็ต้องไปซื้อแป้งอยู่ดี แล้วก็ต้องไปปั้นแป้งแล้วก็ต้องไปทอดขายอยู่แบบนี้
พี่ที่มาที่ แพงไหมครับ
ขายหมดไม่หมดก็ต้องใช้เวลา แต่มาที่นี่
พี่ช่วย
ใช่ ใช่ครับ
ลุย
นี่คือสิ่งที่ ถ้าเราเห็นโอกาสแล้วก็ตัดสินใจแล้วก็ลงมือทำเรายิ่งทำเร็ว
ไม่มีคนรู้จักเขา
มันก็ยิ่งโอกาส ย่นเวลาของเราได้เร็ว
อะไร
น้องมาครั้งแรกคือน้องเขา น้องเขาจะมาว่าเออพาเขาไปดูแต่ที่เขาพาขับรถส่งเขามา
ไปเดี๋ยวหนูพาไปดู
มาฟังดู
มันเป็นเรื่องราวใหม่ๆที่อย่างที่บอกถามว่าวันนี้สิ่งที่เราฟังมาเราไปพูดกับคนข้างนอก ก็เหมือนเฮียบอก เป็นไปไม่ได้
เป็นไปไม่ได้
มันมันเหนือจินตนาการ
อืม ใน
เปิดเลยเปิดเลย
สภาวะโลกว่าไม่มีใครว่าไม่มีทางเลยมองไม่ต้อง
รีบเปิดรีบด้วย
ใช่ป่ะ
นั่นแหละครับ
อืม
แต่ถ้าเขาได้มาฟังได้มาอ๋อมันเป็นแบบนี้
ต้องมาเห็นต้อง
ที่มาที่ไปเป็นแบบนี้เขาก็จะได้คิดพิจารณาของเขาเอง ว่าเป็นแบบ แต่ว่าวันนี้เฮียบอกอู้มันเฮ้ยประหยัดแล้วมันจะมีรายได้เป็นแสนเป็นล้านแล้วแบบไหน ยังไง อธิบายไม่ได้ แต่วันนี้ยั่วให้เขาอยาก อยากใช้ไหมล่ะโปรเนี้ย คุณอยากเห็นไหมรถไฟฟ้าเป็นแบบ มาสิอยู่ที่ไหนอ่ะนี่อยู่แค่พระรามสามนี่เองสะดวกวันไหนวันจันทร์ได้ได้ วันพุธได้ได้ได้ทุกวันมาทุกวัน มาทุกวัน
แจกใบแจกใบใบใบลงรหัสไว้รอเลย มาจะได้ไม่ต้องเขียนอีกเขียนไว้ตั้งแต่วันนี้เลย
เดี๋ยวรอ มาแล้วนี่ไงคนเอามาให้แล้วเนี่ย
น่ารักจังเลยใครขายหน่อย ใครกรอกไว้เลยมาถึงโอ้จัดการหนูมานี่เลยลูก เมเม่เมเม่ไหนไหนไหนเมเม่
ใหญ่มากเลย
ทำไมมันเป็นแบบนั้น
เจ้าซื้อมา เจ้าซื้อมาเจ้าซื้อมาไปไป
ไม่ใบหลังใบหลัง เอ สี่ ครับ
อ่ะแล้วพี่เขาไปไหนแล้วครับแฟน
ยืดเส้นยืดสาย
พี่บอกจะนั่งนาน
ก็ ไม่สบาย อะไรอะ
แต่ว่า
ไม่มีอะไรหรอก
คือเรา โรคภัยไข้เจ็บมันก็มาทุกวันแหละ ยิ่งแก่ตัวมันก็จะยิ่งมาเยอะ มีโอกาสทำก็ทำไว้ พอเราทำไว้มันไม่สูญหายนะ ทำไว้มันไม่ได้สูญหาย
ใช่
เป็นมรดกส่งต่อให้กับลูกหลานเราได้ เฮียมีลูกกี่คนนะครับ ลูกสามคน วางเลยตัวเองเมียลูกทริโอดักไว้เลย ลงทุนครั้งเดียว ที่เหลือพาคนมาพาคนมา คนฟังเข้าใจลง เอ็กซ์ แอล ก็ได้เงิน ไม่ต้องคุยเองด้วยไม่ต้องยืนด้วยนั่งในห้องแอร์มีข้าวให้กินด้วย
ได้เออ
สบายที่เนี่ย มันเป็นธุรกิจที่ง่ายง่ายจนแบบ คนหลายคนแบบจริงเหรอเป็นไปได้ ใช่ไหมเบลล่า ใช่ไหมคะ
ง่ายไหมลูก ไม่ได้ฟัง
โอ้ยล่วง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  ลูกสาวคนเดียวเลยใช่ไหมเนี่ย
เอเมแบ่งปันความรวยเลย เอเมแบ่งปันความรวย
อยากมีน้องไหมครับ
มาม่ากับป๊าป๊าไม่โอเค มีไม่ได้
你说你先填吗？啊，你先填，先填起来也可以。
อันนี้ไม่ปิดเหรอ
เขาไป
要几几？哎，
ตัวเองเอาโทรศัพท์
因为这个到时候我买东西了，我还要拿那个呃，然后在在那个房间里面，然后再帮你填写，嗯，因为它里面哦会有系统里面会给你
อันนี้คืออะไรมันกินได้ไหมเนี่ย
呃账号啊，呃
ไม่
号码这样子。
ไม่
你这个申请给我，因为我每每个步骤我要申，我要再再按这个选一，这样子这样就会快。对，麻烦你帮我填写。
那钱呢？
钱呢？呃，会会到呃
礼拜一，我礼拜一可以交我。
啊，可以，礼拜一就交。呃，你บัญชี เลขบัญชีที่จะโอนโอนเข้า
โอน โอน โอนค่าลิขสิทธิ์ได้ บัญชีบอสได้เลย
เฮียพร้อมเฮียก็ลงเลย
เอาไม่เป็นไรเดี๋ยว
วางนี้เลยวางนี้เลยเฮียจะได้ทำเป็นได้เลย เฮียจะได้เห็นเลย
โอเคนะคะ ก็ขอจบไลฟ์ไว้ประมาณนี้นะคะที่รักทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่ออฟฟิศแล้วก็มีการประชุมจบลงแล้วก็มีการเปิดรหัสมาสำหรับใครที่ต้องการอยากจะเข้าร่วมธุรกิจหรือว่าเข้าร่วมโอกาสดีๆแบบนี้สำหรับวันนี้ซูหนี่ว์ขอจบไลฟ์ก่อนนะคะรักทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ
โอนเลยไหม เปิดรหัสเลย